พอเราทำสมาธิ จิตเริ่มสงบแล้วทำไมจึงเกิดนิมิต จึงเกิดนิมิตขึ้น แล้วเกิดกับทุกคนหรือเปล่า
อันนี้ไม่เหมือนไม่เกิดกับทุกคนเป็นบางคนเท่านั้นจะเกิดนิมิต บางคนที่ ผู้มีนิมิตเก่งๆเนี่ยเหมือนมันมีนิสัยอย่างหนึ่งส่วนตัว เขาเรียกว่าอภิญญา เป็นผู้มีนิสัยอภิญญาทางอภิญญา นิมิตตัวนี้แหละถ้าว่าผู้ผู้นั้น ปฏิบัติมีระดับความสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นขึ้นไปแล้วเนี่ยตัวนิมิตตัวนี้จะเป็นตัวอภิญญา เรียกว่ามีจักขุญาณสามารถจะรู้เห็นสิ่งต่างๆมีโสตญาณสามารถจะรับฟังสิ่งต่างๆได้ นี่คือตัวนิมิตที่ว่ามาเนี่ยคนผู้เป็นนิมิตเก่งๆผู้นี้เป็นมีนิสัยทางอภิญญา แล้วก็เริ่มจากปุถุชนนี้ไป เพราะตัวอภิญญานี่เป็นตัวเป็นเป็นฝ่ายโลกิยะ เป็นในบางคนเท่านั้นไม่ทั่วไป ส่วนใหญ่จะไม่มีนิมิตเหล่านี้ คือจิตมีความสงบแล้วก็นิ่งนิ่งไป สงบไปนิ่งไปเท่านั้นเอง นี่อย่างหนึ่งแต่นิมิตอีกอย่างหนึ่งที่นี่มันหลายขั้นตอนนิมิตอันนี้ มันเกิดจากมิจฉาภาวนา นั่นคือสังขารหลอกใจตัวเองได้ เวลาเราภาวนาไปนึกคำทำสมาธิไป เราจะทำเต็มที่เต็มตัวเรานั่นแหละแต่ทำไปแล้วเนี่ย มันจะถูกกิเลสบางตัวมันหลอกคือเกิดนิมิตหลอกตัวเองให้ใจเราออกจากตัวเราไปเพ่งตามนิมิตนั้นไป เช่นเห็นเห็นแสงอะไรเกิดขึ้นกับส่วนตัวแสงขาวแสงสีแสงแดงอะไรแต่ พอแสงเกิดขึ้นปุ๊บนะใจเราจะพุ่งตามแสงนั้นไป พอแสงหมดกับจิตถอนพอดี นั่นคืออุบายกิเลสหลอกคนให้จิตถอนออกจากสมาธิตอนนั้นนิมิตตอนนั้น หรือบางทีก็เห็นรูปโน้นรูปนี้เห็นเทพบุตรเทวดาเห็นอะไรก็ต่างๆสิ่งภายนอก พอเห็นปุ๊บใจก็จะออกจากตัวจริงไปมันก็ วิ่งตามนิมิตทั้งหมด พอวิ่งไปพอนิมิตหายก็จิตถอนพอดี นี่เป็นกลหลอกของกิเลสก็วัดสังขาร นิมิตทั้งหมดเนี่ย ส่วนมากมันเป็นของส่วนตัว ส่วนตัวคืออะไรคือกิเลสส่วนตัวออกหลอกตัวเองนั่นแหละคือว่าสังขารการปรุงแต่งของกิเลสสังขารทั้งหมด มีนิมิตตัวนี้ แต่ถ้าผู้มีปัญญาที่ดีแล้วเนี่ยนิมิตที่เราหลอกตัวเองหลอกไม่เป็นมันหลอกไม่ได้ เหมือนเราเดินทางไป เดินทางไปอ่ะ มีเพื่อนเราคนหนึ่งเดินก่อน หรือเขาจะไปดักซุ่มตัวอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งเพื่อทำให้เราตกตกใจ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้คนตื่นตัวหนกตกใจ แต่ถ้ารู้ตัวว่าคนนั้นมันจะหลอกเราแล้วนะ ถึงหลอกเขาก็ไม่ตื่น เรารู้ก่อนแล้ว คนนั้นมันต้องไปดักคนในป่าแล้วไม่ทำอะไร จะเอ๋เราสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ตื่นตัวเพราะเรารู้แล้วว่าเขาติดต่อเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ รู้ตัวเขาจะหลอกเราเราไปธรรมดาธรรมดาแต่คนอื่นมาทำอย่างนี้ พอเดินไปปุ๊บหนึ่งมันจะเอ๋ขึ้นมาทีเดียวเราก็จะสยุบทันทีตื่นตัวทันทีเพราะเราไม่รู้เห็นว่าเขาหลอกเรา นี่ลักษณะแต่ว่าตัวหลอกของกิเลสก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักว่ากิเลสมันจะหลอกเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่เราครอบแล้วเนี่ยกิเลสทั้งหมดจะหลอกเราไม่ได้ นี่คือปัญญารู้รอบรอบรู้กับความเป็นจริงทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรบอกเราได้เหมือนกับเราจะมีคนคนหนึ่งจะมา อ่า พอเราประลมปฏิปจอกับเราอยู่ขณะนี้ว่าลักษณะท่าทางเขาเป็นลักษณะต้มตุ๋น หลอกลวงเราเนี่ย หรือมีผู้ชายคนหนึ่งจะมาพูดอะไรให้เราตายใจสักอย่างให้กินนั่นกินนี่บ้างเที่ยวนั่นนี่ ถ้าเราเข้าใจเราคนคนนี้จะมาหลอกเราหรือมาต้มเรามาตุ๋นเราเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้รับรองว่าต้มเราไม่ได้ตุ๋นเราไม่ได้ ผู้ชายใครก็แล้วแต่ เราจะไม่ตายใจกับคนคนนั้นเลย คือรู้ล่วงหน้าแล้ว ทีนี้ผู้หญิงทั้งหลายถูกผู้ชายหลอกลวงไปทุกวันทุกวันเพราะอะไรเพราะไม่รู้นั่นเอง เขาจะเขาหลอกเราได้ นี่เหมือนกันใจเราเนี่ย ถ้ามีปัญญารู้รอบอยู่แล้วเนี่ยกิเลสทั้งหลายทั้งปวงจะหลอกใจเราไม่ได้ แต่ถ้าเรามีปัญญาไม่ปัญญาไม่มีมีความโง่เง่าต่อตนในใจเราเองอยู่ถูกกิเลสหลอกทั้งคืนทั้งวันนั่นคือนิมิตหลอกใจ นิมิตทั้งหมดมันเป็นสายทางของกิเลสตัณหาทั้งหมดมันหลอกคนได้ เมื่อเราจะ การภาวนาต้องมีตัวปัญญาตัวรู้รอบทั้งหมดทั้งนิมิตภายในภายนอก รอบรู้ต่างว่านิมิตทั้งหมดมันเป็นทั้งสังขาร เป็นฝ่ายโลกียะเท่านั้นเอง ไม่มีทางใดจะให้ เรา มรรคผลถึงมรรคผลนิพพานได้ เพียงที่หลอกอย่างเดียว พูดง่ายๆว่าคนลวงของกิเลสทั้งหมดก็แล้วกัน นิมิตเหล่านั้น